และนี่คือ ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
ผมชื่ออิทธิพล ตุลวัฒนางกูลครับ ชื่อเล่นชื่อเอเทนครับ ส่วนแฟนผมเนี่ยคือเปรมปีเซซ่งครับ ชื่อเล่นชื่อไผ่ครับหรือที่บ้านเรียกโอเอครับ เจอกันครั้งแรกนี่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ แต่ทีนี้เมื่อเราเป็นคู่กันแล้วเนี่ยคืออีกคนหนึ่งคือครูไผ่เนี่ยยังไม่ได้งานทำตอนนั้นนะครับ ก็ตัดสินใจว่าเอาโอเค เราจะเข้ามา ลุยด้วยกันในกรุงเทพนะครับ ตอนเข้ามากรุงเทพครั้งแรกเนี่ยคือมาจากต่างจังหวัดก็ต้องหิ้วกระเป๋าคนละใบสองใบใช่ไหมครับโอ้เดินไม่รู้ทิศไม่รู้ทางด้วยในกรุงเทพซอยไหนเป็นซอยไหนถนนอะไรอย่างเงี้ยฮะ หาที่พักได้ก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ ก็คือเราก็ไม่มีที่นอนไม่มีอะไรมาเลยนะครับ แล้วก็หอพักเนี่ยก็เป็นหอเปล่าๆไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรครับ ก็ใช้เสื้อผ้านี่แหละครับปูนอนแล้วก็หมอนก็มาจากกระเป๋าเราทั้งสองคนนี่แหละครับ จากที่เราได้ที่พักเสร็จนะครับ ก็ตอนนั้นก็เย็นแล้วแหละ เราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนจะมีอาหารให้กินหรือว่ามีข้าวให้กินบ้างอะไรฮะครูไผ่ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไร วันนี้เรากินมาม่าก่อนก็ไม่เป็นไรน้องทนไหวอย่างเงี้ยครับโอเคเราสู้สู้สู้ด้วยกันได้ครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นอุปสรรคหลายด่านที่เราฝ่าฟันด้วยกันมาได้นะครับต่อไปนี้ก็เลยคิดว่าอุปสรรคใดๆเนี่ยก็คงไม่น่าขวางเราได้ครับ ก็คือยังมีปมเรื่อง คาใจอยู่ก็คือเรื่องของการ พาครูไผ่มาลำบากช่วงแรกนะครับ ก็อยากจะไปขอโทษทางคุณพ่อคุณแม่ของครูไผ่นะครับ ที่เราพาลูกสาวเข้ามาลำบากนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทางรายการเนี่ยช่วยผมด้วยนะครับ ซี พี ครับช่วยผมด้วยนะครับ
มาถึงวันที่เราจะไปอำนาจเจริญ เพื่อไปขอขมาคุณพ่อคุณแม่ของครูไผ่ครับ อย่างว่าล่ะครับ ลูกสาวทั้งคนจะไม่ให้ห่วงไม่ให้ห่วงได้ยังไงครับ งานนี้ไม่รู้ว่าจะโดนว่าที่พ่อตาไล่ตะเพิดหรือเปล่า หนักใจแทนคุณเอเทนจริงๆครับ
ที่มาวันมาวันนี้นะครับ ก็ อยากจะมาบอก คำว่าขอโทษนะครับ ที่ที่ผ่านมา พา ครูไผ่ไปลำบากด้วยกันที่กรุงเทพนะครับ
ทำใจทำใจทำใจ ลูกไปดีลูกบ่ได้ไปแบบบ่ดีทำใจ
ครับ
เออพ่อคุณยกโทษให้นะนะ
ครับ
ขอให้มันสำเร็จนะ
ครับ
นี่แหละครับ หัวอกของคนเป็นพ่อช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ผ่านด่านแรกไปได้แล้วนะครับ ด้วยความที่ครูไผ่รักการเป็นคุณครู คุณเอเทนจึงอยากทำเซอร์ไพรส์ที่โรงเรียนที่ครูไผ่สอนนี่แหละครับ โดยที่แผนการก็คือช่วงคาบสุดท้ายของการเรียนการสอน ทีมงานจะให้น้องๆนักเรียนในห้องที่ครูไผ่ต้องสอนลงมาซ่อนข้างล่าง เมื่อครูไผ่มาถึงห้องก็จะไม่เจอใครเลย จะมีก็แต่เด็กนักเรียนหนึ่งคนเอารีโมทมาให้ เพื่อกดดูคลิปวิดีโอที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นแผนการจะเป็นยังไงต่อ มาตามลุ้นกันดีกว่าครับ ทีมงาน ซี พี Man ของเรากำลังอธิบายแผนการให้กับเด็กๆ ที่จะต้องร่วมทำเซอร์ไพรส์กับเรา ดูเด็กๆจะชอบใจกันใหญ่เลยครับ เอ๊ะยังมีน้องๆจากวงดุริยางค์อีกด้วย เขาจะมาทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห งานนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยครับคุณผู้ชม ได้เวลาเซอร์ไพรส์แล้ว มาให้กำลังใจคุณเอเทนกันดีกว่าครับ นั่นไงครับ ครูไผ่มาแล้วครับ
แล้วไปไหนกัน เอาไปเอาไปอ่ะไม่เป็นไรลูกเอาเดี๋ยวไปตามเพื่อน
เอาละครับ ตอนนี้ครูไผ่รับรีโมทไปแล้วครับ จะเจออะไรมาตามดูกันครับ
หนูจำได้แล้ว หนูเห็นแขน อยู่ไหน นั่นไง ใครอ่ะใครคนเนี้ยใครใครใครคนรู้จัก ที่พ่อหนู
ที่มาวันมาวันนี้นะครับก็
เออ
อยากจะมาบอก คำว่าขอโทษนะครับที่ที่ผ่านมา พา ครูไผ่ไปลำบากด้วยกันที่กรุงเทพ
อืม
นะครับ พยายามดูแลครูไผ่ให้ดีนะครับก็เหมือนที่พ่อกับแม่ดูแลมานะครับแล้วก็จะทำให้ดีนะครับแล้วก็จะทำตลอดไปนะครับ
อืม
ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ ยกโทษให้ด้วยนะครับ
เออ ไอ้พ่อก็เป็น คนง่ายๆสบายสบาย แต่ก็คิดถึงพ่อก็คิดถึงอยู่นะ
หยุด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 
ไม่เป็นไรครับ
บ่ท่านโดนบ่ท่านโดนยาเว้า หยุด
อืมก็ขอขอบคุณที่ดูแลโอเอมันเด้อ แล้วก็ ขอให้ทั้งสองมีความสุขนะ
ครับ
ไปอีกแล้ว
ก็ <coughs> นี่ก็ มากราบ โทษคุณพ่อนะครับกับคุณแม่
ขอบคุณมากนะ
ขอให้ดูแลน้องให้ดีนะ
ครับ
เอาไว้ยกโทษให้นะ
ครับ
แค่เซอร์ไพรส์แรกก็ถึงกับหลั่งน้ำตากันเลยครับ แต่ยังไม่หมดแค่นี้
ไผ่เป็นไงบ้างครับดูวิดีโอพี่แล้วเป็นยังไงบ้างอืมรู้สึกประหลาดใจบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าอยากเซอร์ไพรส์มากกว่านี้เดินลงมาหน้าห้องแล้วมองลงมาข้างล่างสิครับแล้วจะพบกับความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ครับ
จะบ้าไปแล้ว
โอ้โห มีนักเรียนมาตามลุ้นกันเยอะขนาดนี้ ครูไผ่ถึงกับอึ้งไปเลยครับ คุณผู้ชม
ลงมาครับลงมาเลยครับ ร้องอย่าร้องอายเขาอย่า
โอ้ยคนเต็มเลย อายนักเรียนเยอะมาก
ครับ ก็ที่ผ่านมานะครับพบกับครูไผ่มา นานมากกว่าสิบปีแล้วนะครับ ก็ ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งเรื่องตอนมีความสุข หรือว่าตอนมีความทุกข์นะครับเราก็ฝ่าฟันแล้วก็สู้ด้วยกันมา อยู่เคียงข้างกันเสมอมานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับสำหรับเราทั้งสองคนนะครับก็อยากจะทำสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่เซอร์ไพรส์ให้กับครูไผ่นะครับ ก็วันนี้ก็ จะบอกว่า ผมรักคุณนะครับ ผมรักคุณนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
ก็ด้วย
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้
พอเดินออกมาก็เริ่มเอะใจแล้วพอมาเจอมันมันเริ่มชาตอนตอนที่เห็นเขาวิ่งมาแล้วก็คือจะเป็นลมแล้วค่ะอีกนิดเดียว ก็แบบ <laughs> เออนึกถึงตอนมากรุงเทพวันแรกอะไรอย่างเงี้ย ถือกระเป๋ากันมาคนละใบ ไม่มีอะไรเลยมีเงินหกพัน แล้วก็เดินหาที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งกินมาม่ากันแล้วก็ตัวเองเป็นคนถามเขาว่าถ้าเราไม่มีตังค์เราจะมีความสุขไหม แล้วเขาก็ตอบว่าแล้วตอนนี้มีความสุขไหมล่ะ เราก็เออก็มีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ <laughs> ขอบคุณค่ะที่ทำให้ในวันนี้ก็รู้สึกดีมาก ก็จะสร้างอนาคตให้ดี เพื่อแบบเออชีวิตเราจะได้มั่นคงเพราะเราก็ไม่มีใครเราก็มีกันอยู่สองคน ต่อแบบนี้ไปจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ก็อยากบอกว่าที่คบกันมาสิบกว่าปีวันแรกที่ รักกันยังไงวันนี้ก็รักกันเสมอครับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจ ก็อยากจะทำให้เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไป พี่รักน้องไผ่นะครับ
หนูก็รักพี่เหมือนกัน ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่แบบ เลี้ยงดูมาตลอดไม่เคยต้องให้ลำบากขอบคุณคุณแม่วานิดามากๆที่อยู่เคียงข้างแล้วก็เข้าใจลูกทั้งสองคนเสมอมาค่ะ
วันนี้ขอบคุณ ซี พี
เติมชีวิตที่ดีให้กับคู่ของเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ทาง ซี พี ได้เตรียมอาหารมื้อพิเศษให้กับคู่รักคู่ใหม่ คุณเอเทนและครูไผ่ด้วยครับ
แค่เธอกับฉัน